สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่าและใหม่ทุกคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสาวปูจะพาทุกคนไปเก็บผักกูดนะคะ มาทำผักกูดผัดกะปิค่ะ สาวปูไม่ได้ไปเก็บหลายวันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมียอดให้เก็บหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องนั่งคุยนะคะทุกคน ขาตั้งกล้องสาวปูมันหัก เหลือแต่ไม้เซลฟี่นะคะ มันต่ำ วางสูงๆไม่ได้ ค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บผักกูดกันนะคะ นี่เลยจ้าทุกคน สาวปูไม่ได้มาเก็บหลายวันแล้วนะคะ ที่แก่ก็แก่ไปแล้วนะคะทุกคน นี่เสียดาย แต่ว่าจะเอานะจ๊ะ นี่ ยอดเล็ก อุ้ยเสียดายจ้า มันเริ่มจะแก่ เอาปลายปลายมันนะคะ นี่ยอดนี้ยังสวยอยู่ อุ้ย เสียดายจัง นี่นะจ้า นี่ก็ยังเอาได้อยู่ อ่อนๆสวยๆเลยจ้า เอาปลายปลายมันนะคะ เสียดายแก่ซะหมด นี่ยังเอาได้อยู่นะคะ นี่ก็ยังได้อยู่ อันนี้ยังสวยอยู่เลยจ้า นี่จ้าทุกคนยอดนี้กำลังอ่อนๆ เพิ่งจะโผล่ นี่ นี่ นี่เลยจ้า ยอดนี้กำลังอ่อนสวยเลย น่ากิน นี่เกือบไม่เห็น นี่นะจ๊ะ นี่ยอดนี้ก็สวยนะจ๊ะ อ่อนๆเลยจ้า นี่นะคะ ด้านนี้ก็มี นี่ นี่เลยจ้า นี่ก็ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ยอดนี้เพิ่งจะโผล่ นี่ก็เหมือนกันนะจ๊ะเพิ่งจะโผล่ นี่ก็ด้วย อันนี้เริ่มแก่แล้ว แต่ก็ยังเอาได้นะคะ งามๆเลยจ้า นี่นะจ๊ะ นี่ก็ด้วย นี่นะจ๊ะ ยอดอ่อนๆ ยังเอาได้อยู่นะคะ นี่เลยจ้า นี่นะคะ อืม นี่ยอดนี้สวยมากๆ อ่อนๆอวบๆเลยจ้า นี่หักดังพวก นี่นะคะ นี่เลยจ้า อันนี้ก็อ่อน โอ้ยงามมากๆ ก้านยาวเลยนะคะ นี่ก็อีกนะจ้า ดูสิคะทุกคนต้นนี้ยาวมาก เห็นไหมเอ่ย นี่ แต่ก็ยังเอาได้นะคะ นี่ สาวปูจะเก็บ ปลายปลาย นี่เลยจ้า เสียดายนะคะ นี่ถ้าสาวปูไม่มาเก็บมันคงจะแก่ไปซะหมด นี่ ตอนนี้ยังเอาได้อยู่นะจ๊ะ ยอดนี้ยังอ่อนอยู่เลย ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนดีนะคะทุกคน มันมีด้านซ้ายกับด้านขวา นี่ นี่ก็กำลังอ่อนๆน่ากินเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่ยอดนี้ก็กำลังอ่อนๆเพิ่งจะโผล่เลยนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ นี่ยอดนี้กำลังน่ากินเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ไง นี่ โอ้ย เห็นในป่าหญ้า นี่นะคะ ยอดนี้ก็อ่อนมากๆ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนผักกูด ที่สาวปูได้มา นี่ พอกินแล้วนะจ๊ะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวสาวปูจะเอาไปทำ ผักกูดผัดกะปินะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ไปค่ะ ตามสาวปูเข้าครัวกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีผักกูด หอมกระเทียม พริกสดแล้วก็กะปินะคะ ไปค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หอมกับกระเทียมลงไปเจียวค่ะ ใส่กะปินะจ๊ะ พริกสดจะยังไม่ใส่นะคะทุกคน ใส่ลงไปเดี๋ยวจะจาม พริกสดจ้า ตามด้วยผักกูดเลยนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยนะคะ นี่นะคะทุกคนเมนูผักกูดผัดกะปิของสาวปูก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมาก ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ รับรองว่าอร่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ